สวัสดียามดึกนะครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ในค่ำคืนนี้เราก็มีหัวข้อที่กระตุกจิตกระชากใจมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะครับ โดยในครั้งนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับยาสามัญประจำ ER ของเรา นั่นคือ Adenosine นั่นเองนะครับ Adenosine นี่หลาย ๆ ท่านก็จะรู้จักกันเป็น first line treatment ของ Narrow complex tachycardia หรือหลาย ๆ ท่านก็เรียกว่าเป็น Svt supraventricular tachycardia นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเคยได้ใช้จริง หรือเคยผ่านตามาบ้างใน guideline หรือในคอร์ส เอ ซี แอล เอส นะครับ เราจะเคยได้เห็นถึงตารางด้านซ้ายนี้ ซึ่งก็จะบอกว่าเวลาเราให้ Adenosine ในคนไข้ที่มี Narrow complex tachycardia เนี่ย จะมี response ที่ไม่เหมือนกันนะ tachycardia ทุกชนิดตอบสนองไม่เหมือนกัน บางชนิดไม่เกิดการตอบสนองอะไรขึ้นเลยให้ Adenosine ไป tachycardia ยังดำเนินไปเหมือนเดิม บางชนิด tachycardia โดนตัดไปเลย terminate ไปเลยนะครับผมไม่กลับมากลายเป็น sinus rhythm ไปเลย บางชนิด tachycardia ช้าลงช่วงหนึ่งสัก สิบ วินาทีจนหมด half life ของ Adenosine ก็กลับมาเร่งความเร็วใหม่ บางชนิดก็กลายเป็นเหมือนมี AV block variable block ไปเลยนะครับผม ซึ่งตารางนี้เนี่ยจริงๆเราก็เปิดในเน็ตได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจไอเดียว่าทำไม Adenosine ถึงตัด terminate tachycardia บางชนิดได้บางชนิดไม่ได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้น get concept มันมากขึ้น เนื่องจากว่ามันก็จะมีความสำคัญเวลาที่เราดู response แล้วคิดว่าคนไข้เนี่ยมี tachycardia แบบไหน ก็จะเป็นสิ่งที่นำไปสู่ว่าเราจะ investigate อะไรต่อต้องไปดู risk factor อะไร มี management ระยะสั้นระยะยาวยังไง แล้วก็การพูดคุย prognosis กับคนไข้นะครับผมอืมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองลงรายละเอียดกันสักเล็กน้อยนะครับ การออกฤทธิ์ของ Adenosine เนี่ยเวลาที่ออกฤทธิ์ในหัวใจก็จะมี receptor อยู่ สอง ชนิดหลักๆ ชนิดที่ หนึ่ง ก็คือเป็น เอ วัน receptor นะฮะ เอ วัน receptor ก็จะอยู่ที่พวก cardiomyocyte เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ แล้วก็เซลล์พวก conduction system pacemaker นะครับ ส่วน เอ ทู receptor ก็จะอยู่ที่พวกของ vascular smooth muscle cell ทั้งหลายนะฮะ ก็คือเซลล์ของตรงพวกเส้นเลือดหัวใจ Adenosine ออกฤทธิ์ยังไงบ้างนะครับผม ก็ดูที่ เอ วัน receptor ก่อน เนื่องจากว่าเป็นตัวที่มีผลต่อ tachycardia มากที่สุดนะฮะ Adenosine มาจับกับ เอ วัน receptor นะครับผม ซึ่ง เอ วัน receptor เป็น receptor ที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า จี พี ซี อาร์ คือ G protein coupled receptor นะครับผม พอหลังจากจับปุ๊บก็จะมีการทำงานของ G protein ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อระดับการทำงานของเอนไซม์ที่ชื่อว่า adenylate cyclase นะฮะ คือ จี พี ซี อาร์ มีหลายชนิดมาก แต่ว่าชนิดนี้เนี่ยจะเป็นชนิดที่มายุ่งเกี่ยวกับเอนไซม์ที่ชื่อ adenylate cyclase ซึ่งทำหน้าที่ในการเปลี่ยน เอ ที พี เป็น ซี เอ เอ็ม พี ซึ่งก็เป็น secondary messenger ที่จะส่งสัญญาณต่อๆไปในหัวใจนะฮะอืมเราอาจจะเคยเห็นมันคุ้นๆสักที่หนึ่งนะครับผม ซึ่งก็ไม่แปลกเนื่องจากว่า จี พี ซี อาร์ อีกตัวหนึ่งที่เราน่าจะเคยได้ลองเห็นกันมาก็คือตัวรับของพวก catecholamine นะฮะ epinephrine norepinephrine ก็จะมีตัว จี พี ซี อาร์ นี่เหมือนกัน แต่เป็นคนละชนิดกัน epinephrine norepinephrine เนี่ยเวลาที่มัน มาจับกับตัวรับแล้วก็กระตุ้นการทำงาน G โปรตีนเนี่ย อันนี้มันจะเป็น G โปรตีนที่เรียกว่า G stimulation ก็คือจะกระตุ้นให้การทำงานของไอเอนไซม์ตัว adenylate cyclase เนี่ยมันเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น cAMP ก็จะเยอะขึ้น แล้วก็จะส่งผลต่อ cascade ต่อๆไปให้กระตุ้นมากขึ้นด้วยเหมือนกัน ในขณะที่ จี พี ซี อาร์ ของ Adenosine เนี่ยเป็นตัวรับที่หน้าตาคล้ายกัน แต่ว่ามันเป็น G inhibit หมายความว่าเวลาที่มันถูกกระตุ้นปุ๊บก็จะทำให้การทำงานของ adenylate cyclase น้อยลง หรือพูดอีกนัยหนึ่งก็คือเป็นการค้านกันระหว่างผลของ sympathetic กับ Adenosine นั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราจะนึกถึงผล Adenosine ที่เราให้ไปผ่าน เอ วัน receptor เนี่ยก็คือนึกถึงว่ามันเป็นผลที่ตรงข้ามกับการให้ epinephrine norepinephrine เนาะ เวลาเราให้ epinephrine norepinephrine มันจะเกิดผลอะไรบ้างนะครับผม อันนี้คือผมเคยเล่าไว้ในพวก lecture electrical function of the heart หรือว่าในพวก text physio พวกนี้ก็ลองไปเปิดกันได้ แต่โดยคร่าวๆแล้วเนี่ยการกระตุ้นฝั่งของ sympathetic เนี่ยก็จะทำให้พวก channel ต่างๆทำงานเพิ่มขึ้นนะ ตัวอย่างอะไรทำงานเพิ่มขึ้นบ้าง ก็เช่น funny current ทำงานเพิ่มขึ้นนะ funny current ก็คือตัวที่ทำให้เกิด diastolic depolarization ในพวก pacemaker นะฮะ ตรงนี้ที่เป็นกระแสหรือที่เรียกว่าเป็น เอช ซี เอ็น channel ที่ทำให้โซเดียมกับโพแทสเซียมเข้าเซลล์ด้วยกันนะครับผม อืม funny current อันหนึ่ง ต่อมาก็คือ calcium channel นะฮะ ก็คือเป็น voltage gate calcium channel ที่เราเรียกว่าเป็น L type calcium channel นะครับผม voltage gate calcium channel อืม ตัวนี้ก็จะถูกกระตุ้นให้ทำงานมากขึ้นถ้า sympathetic ทำงาน ซึ่งแคลเซียมเนี่ยเราก็จะจำได้ว่ามันเป็นตัวที่กระตุ้นให้เกิด influx ทำให้เกิด depolarization ใน pacemaker cell หรือถ้าเกิดว่าเป็นใน non pacemaker cell ในเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจทั่วไปก็เป็นตัวที่อยู่ตรงช่วง plateau ตรงนี้นะฮะ อืม ก็คือ L type calcium channel นั่นเอง นอกจากนี้ก็จะมี channel อื่นๆ อีกที่ถูกกระตุ้นผ่านตัว sympathetic ได้ เช่นพวกโพแทสเซียม channel นะครับผมบางชนิดกระตุ้นมากขึ้น บางชนิดกระตุ้นลดลง อืม เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาดูผลของ Adenosine สิ่งที่ Adenosine มันทำเวลาที่มันจับกับ เอ วัน receptor ปุ๊บกระตุ้นไปผ่านทาง G protein inhibit ลดการทำงาน adenylate cyclase ก็คือทำให้ funny current เนี่ยลดลง funny current ลดลง การทำงานของ calcium channel ลดลง แล้วก็มี potassium efflux ที่เพิ่มขึ้นนะฮะ potassium efflux หมายความว่าในสถานะที่เป็นแบบนี้เนี่ย เวลาที่เราให้ Adenosine ไปผลมันก็จะตรงข้ามกับ sympathetic นะครับ เวลาที่เราพูดถึง sympathetic เราก็จะท่องกันเนาะ keyword เช่นทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น conduction velocity มากขึ้น contractility หัวใจมากขึ้นแบบนี้เป็นต้น เออ เวลาที่เราให้ Adenosine ไปมันก็จะกลับกันทำให้ funny current เนี่ยช้าลง calcium influx ช้าลง เพิ่ม K efflux ทำให้เซลล์ hyperpolarize หรือเป็นลบมากขึ้น ก็จะทำให้เซลล์ถูกกระตุ้นได้ยากขึ้นด้วยเช่นกันนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกันเวลาที่อันนี้สมมติว่าเป็น pacemaker potential ปกตินะครับผม pacemaker potential ปกติ เวลาที่เราให้ Adenosine ไปเนี่ย เออ funny current จะเกิดได้ช้าลง เพราะฉะนั้น rate ในการเกิด diastolic depolarization จนมาถึง threshold เนี่ยก็จะช้าลงด้วย แล้วก็การเกิด depolarization calcium channel ก็จะช้าลงนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ heart rate ลดลง แล้วก็ทำให้ conduction velocity ช้าลงด้วย อืมทำให้การนำไฟฟ้าในหัวใจช้าลง ซึ่งตัวนี้ก็จะส่งผลกับ conduction system ทั้งหมด ตั้งแต่ S A node A V node แล้วก็พวก His Purkinje ทั้งหลายก็เกี่ยวข้องด้วยนะฮะ อืมแต่ว่าพวก myocardium ทั่วไปจะไม่ได้รับผลกระทบตรงนี้มากเท่าไหร่ เนื่องจากว่าฤทธิ์ที่มันมายุ่งกับ funny current กับ calcium channel current เนี่ย ตรงนี้มันจะเกี่ยวข้องหลักๆก็คือพวกอ่า conduction system นะฮะดังนั้นแล้วเนี่ย เวลาที่เรามาดูการออกฤทธิ์ Adenosine ก็จะสังเกตว่าชนิดที่มันสามารถใช้ terminate ได้นะฮะก็จะเป็นชนิดที่เกี่ยวข้องกับ sinus node ไม่ก็ A V node ทางใดทางหนึ่งนะฮะ เนื่องจากว่าอันนี้เราใช้ใน S V T เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูเหนือกว่า ventricle ขึ้นไป เหนือกว่า ventricle เนี่ย conduction system มันก็มี S A node มี A V node นะฮะ แล้วก็มีพวกอ่า fiber conduction อะไรพวกนี้บ้าง แต่ว่าหลักๆก็คือ สอง ตัวนี้ ดังนั้นแล้ว tachycardia ตัวไหนที่มี S A node กับ A V node อยู่ในวงจรนี้นะฮะ และเป็นชนิด reentry เนี่ย ชนิด reentry ก็จะถูก terminate ได้ ทำไมถึงเป็นชนิด reentry เนื่องจากว่า reentry เนี่ยมันถูก terminate เวลาที่เราลด conduction velocity ลง จากเดิมที่ reentry มันเคยสามารถหมุนเป็นวงแบบนี้เป็นงูกินหางตัวเองได้นะฮะ เวลาที่เราลดความเร็วของหัวใจลง conduction velocity ลดลง มันจะทำให้วงมันกว้างขึ้น คืออ่าตัวหัวงูเนี่ยมันจะมางับกับหางงูปลายของคลื่นได้ช้าลง มันก็จะเหลือพื้นที่ตรงนี้ที่เรียกว่าเป็น excitable gap ที่กว้างขึ้น หรือเป็นจุดอ่อนของมันด้วยเช่นกันนะฮะ เนื่องจากว่าเวลาที่มันมีพื้นที่ตรงนี้ว่างๆเยอะ ถ้ามันมีสัญญาณแทรกมาจากไซนัสหรืออย่างอื่น มันก็จะทำให้คลื่นตรงนี้แตกหายไปเลยนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดว่ามันสามารถกินหางตัวเองได้ใกล้ๆแบบนี้ พื้นที่ให้คลื่นอื่นมาแทรกมันก็จะน้อยมากๆนะฮะ ดังนั้นแล้วก็การลด conduction velocity ของพวก conduction system พวกนี้ เช่น S A node A V node เนี่ย ก็เลยสามารถทำให้ tachycardia ชนิดที่เป็น reentry และใช้พวกมันเนี่ยลดลงไปได้นะครับผม ถูก terminate ไปได้นั่นเอง ไม่ใช่ลดลงแต่หายไปเลยนะดังนั้นแล้วเนี่ยชนิดที่เรารู้จักกันนะฮะ Anvrt Avrt sinus nodal reentry เนี่ย อันนี้คือชนิดที่สามารถ terminate ไปด้วยการให้ Adenosine ได้นะครับผม มาทวนกันสักเล็กน้อยว่าแต่ละอันคืออะไรบ้างอ่ะเดี๋ยววาด conduction system อีกทีหนึ่ง sinus node A V node อืม แล้วก็ลงไปเป็น His Purkinje นะฮะ หัวใจ atrium ventricle โอเค Avnrt ก็คือ reentry ที่เกิดขึ้นในบริเวณรอบๆ A V node นะครับผม ซึ่งก็จะใช้เนื้อเยื่อของตัว A V node เนี่ยแหละอืม A V node เนี่ยมันไม่ได้เป็น node เป็นก้อนอันเดียว แต่มันเป็น region เป็นพื้นที่หนึ่งของหัวใจที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับผม เวลาที่เกิด Avnrt ขึ้นก็คือชนิดที่เรามี pathway รอบๆ A V node ที่อันนึงมันเร็ว อันนึงมันช้า เพราะฉะนั้นเวลาที่มันมี beat แทรกขึ้นมาก็จะทำให้เกิด reentry ขึ้นมาได้นะครับ อันนี้เราไปศึกษากลไกเพิ่มเติมดู Avnrt ก็จะใช้เนื้อเยื่อของ A V node ในการวิ่งรอบๆ แบบนี้เป็น reentry ที่ค่อนข้างเร็ว กับอีกชนิดหนึ่งก็คือ Avrt Avrt เนี่ยก็คือเกิดขึ้นจากว่ามี pathway ที่เรียกว่าเป็น accessory pathway นะครับผมทำให้มันมีทางลงของไฟฟ้า สอง ทาง แล้ววันดีคืนดีเนี่ยมันก็สามารถใช้ A V node กับ accessory pathway เนี่ยเป็นตัวที่อยู่ในวงจรของมันได้นะครับผม ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ อืมซึ่งจะสังเกตว่าทั้ง Avnrt และ Avrt เนี่ยมี AV node อยู่ในเป็นส่วนหนึ่งของมันด้วยทั้งนั้น <laughs> วันนี้เขียนเป็น AN บ่อยมากเลย มี AV node เป็นส่วนหนึ่งของวงจร ดังนั้นเมื่อมี AV node เป็นส่วนหนึ่งของวงจร ก็สามารถตัดด้วย Adenosine ได้ พอ conduction velocity มันช้าลงก็ทำให้มี gap ที่จะมีคลื่นอื่นๆ มาแทรกได้ง่ายขึ้น ก็ทำให้ reentry มันแตกสลายไปได้นะครับผม กับอีกชนิดหนึ่งที่เราอาจจะเจอน้อยหน่อย แต่ว่าใน guideline เขียนไว้ก็คือเป็นชนิดที่เป็น reentry รอบๆ SA node ไอเดียก็คล้ายๆ Avnrt อะฮะ ใช้เนื้อเยื่อของ conduction system ในที่นี้คือ SA node ในการสร้าง reentry รอบๆ นั่นเอง ดังนั้นถ้าให้ Adenosine ไปก็สามารถตัดได้เหมือนกันนะครับผม SA node reentry อืม อันนี้จะเป็น สาม ประเภทหลักๆ ที่สามารถใช้ Adenosine แล้วหายไปได้ในกลุ่มของ Narrow complex tachycardia นะฮะ ในขณะที่ชนิดอื่นๆ ชนิดอะไรที่ไม่มีเอฟเฟกเลย อันที่ไม่มีเอฟเฟกเลยก็คือเป็นสิ่งที่มันไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับ atrium ตั้งแต่แรกนะครับผม เช่น บางทีเราเห็นเป็นตัวแคบ แต่มันเป็นตัวแคบเพราะว่าจุดกำเนิดของมันอยู่ใกล้กับ AV node มากๆนะฮะ คือถ้าจุดกำเนิดมันยังอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้ลงไปถึงตรง Purkinje fiber หรือ bundle branch เนี่ย ถ้ามันยังอยู่ยังอยู่ตรงแถวแถว His bundle เนี่ย มันจะยังเห็นเป็นตัวแคบนะฮะ เนื่องจากว่ามันเกิดตรงนี้แต่มันก็สามารถลงทาง bundle branch ทั้งสองข้างได้พร้อมๆกันนะครับผมไม่ได้มาเกิดถ้ามันเกิดเป็น VT เกิดใน ventricle เนี่ยมันจะเกิด delay เพราะว่ามันไป สอง ห้องได้ไม่พร้อมกันนะครับชนิดที่มัน no effect ก็อาจจะเป็นประเภทนั้นที่เราเรียกกันว่า high septal VT high septal VT ก็คือชนิดที่มันจุดกำเนิดมันเกิดที่ตรงด้านบนๆของ His แถวๆนี้ มันก็ยังสามารถลงสองข้างพร้อมๆกันเห็นเป็นตัวแคบได้อยู่นะครับ ถึงโดยเนื้อแท้มันจะเป็น VT ก็ตาม เพราะว่าการเป็น ventricle มันตัดที่ตรง AV node นะฮะ ดังนั้นลงมาถึง His bundle ก็เป็น VT แล้วอืมแต่มันก็จะเป็นชนิดที่เราให้ Adenosine ไปก็ไม่มีผลอะไรเลย เนื่องจากว่ามันเป็นอ่า VT ที่เกิดจากพวก automaticity มากกว่านะครับผม พวกนี้ก็จะเห็นว่าให้ Adenosine ไปแล้ว <laughs> มันก็ยังเต้นเร็วเหมือนเดิม ทั้งที่มันเป็นตัวแคบนะ ถ้าเป็นตัวกว้างเราก็ว่ากันไปอย่าง แต่ว่าอันนี้เป็นตัวแคบแล้วมันไม่มีผลอะไรเลย มันก็จะเป็นประเภทนี้นะฮะ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือให้โดสผิด ให้โดสผิดนะฮะ โดสที่เราให้ปกติก็คือ หก มิลลิกรัมเนาะหลังจากนั้นถ้ามันไม่ตอบสนองค่อยให้ สิบสอง มิลลิกรัม แล้วเราสามารถให้ สิบสอง มิลลิกรัมซ้ำได้ถ้าเกิดว่ามัน response ดีนะครับผม แต่ถ้าไม่ได้เราก็ต้องไปแก้ด้วยวิธีอื่น อาจจะต้องให้Cordarone หรือใช้ electrical Cardiovert หรือใช้พวก rate control พวกนี้ก็ว่าไป แต่ว่าเราต้องใช้โดสให้ถูกนะฮะอืม หรืออีกชนิดหนึ่งก็คือเราให้โดสถูกแล้วแต่ว่า delivery เราให้ไม่ถูกเองนะครับที่เราเรียนกันว่ามันจะต้องทำการยกแขนสูง เพื่อให้มันไปถึงหัวใจได้เร็วที่สุด ถ้าให้ดีต้องเปิดเส้นที่แขนขวาพวกนี้ เพราะว่า Adenosine half life สั้นมาก Adenosine half life เนี่ยประมาณ สิบ วินาทีเท่านั้นเอง เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มันไหลแบบต่อนยอนไปตาม vein แบบฉีดเข้าไปแล้วไม่ทำอะไรกับมันต่อเลยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ กว่ามันจะไปถึงหัวใจมันสลายไปหมดแล้วนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเทคนิคเวลาที่เราให้ Adenosine พวกนี้มันถึงต้องเป็นการที่เราใช้ double syringe เทคนิค double syringe ที่ว่าก็คือหมายความว่าเราให้ Adenosine ไปก่อนเสร็จแล้วเรา flush น้ำตามเข้าไป นะฮะเพื่อให้มันไปถึงหัวใจให้เร็วที่สุดนะครับ double syringe ดัน Adenosine เข้าไปก่อนหลังจากนั้นรีบปิดแล้วก็ดันน้ำเข้าไปต่อ แล้วก็ยกแขนสูงขึ้นเพื่อให้เลือดมัน drain เข้าหัวใจได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผมพวกนี้ ก็ถ้าเกิดว่าเราทำตามเทคนิคพวกนี้ถูกหมดแล้ว แล้วมันยังไม่ได้ก็ส่วนใหญ่มันก็ไม่มีนะ อย่างน้อยมันต้องตอบสนองอะไรบ้าง มันอาจจะช้าลง หรือว่ามันอาจจะไม่หยุดเลย หรือว่ามันอาจจะเกิด terminate ไปเลยพวกนี้ก็ต้องมาดูกันว่า response มันเป็นแบบไหน แต่ถ้าเราทำเทคนิคถูก ถ้าเราให้โดสถูกแล้วมันยังแก้ไม่ได้ มันก็อาจจะเป็นอย่างอื่นที่เราไม่ได้คิดมาก่อน อาจจะเป็น differential อื่นที่ไม่ได้อยู่ในตารางนั้นนะ เนื่องจากว่าตารางทางซ้ายตรงนี้เนี่ยมันเป็น narrow complex ที่เป็น regular เท่านั้น ดังนั้นถ้าเป็นชนิด irregular เช่นเป็น MAT multifocal atrial tachycardia นะฮะ MAT หรือว่า AF เนี่ยมันเป็น irregular tachycardia ชนิดที่พวกนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ conduction system นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีทางที่จะช้าลงได้อยู่แล้ว ไม่มีทางที่จะ terminate ได้เวลาให้ adenosine อยู่แล้วนะฮะซ้ำร้ายบางครั้งเวลาให้ adenosine ไปจะยิ่งกระตุ้นให้เกิดพวก AF อะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้น มันมีหลายกลไกนะ พวกนี้ใครสนใจก็ไปศึกษาได้ แต่เราขอ ละไว้แล้วกันนะครับ มันค่อนข้างลึกมาก อืม พวกนี้มันก็ไม่ตอบสนอง เนื่องจากว่าอย่างที่บอก guideline มันให้ไปใช้ใน regular narrow complex นะฮะ ถ้ามันเป็น wide เอ้ย ถ้ามันเป็น wide complex หรือว่าถ้ามันเป็นอ่า irregular complex เนี่ย เราก็ต้องนึกถึง differential อื่น ซึ่งมันก็จะไม่ค่อยตอบสนองต่อ adenosine นะครับ อืม อันนี้กลุ่ม no effect เนาะเมื่อกี้นี้เราพูดถึงกลุ่มที่มี terminate แล้ว ก็คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ SA node AV node ใช้ reentry นะฮะ ชนิดที่ slow down แล้ว re-accelerate ก็คือช้าลงแค่ชั่วคราวแล้วเร่งความเร็วกลับมาใหม่เนี่ย ชนิดนี้ก็จะเป็นชนิดที่ใช้ฤทธิ์ของ automaticity นะครับผม automaticity ก็คือเป็นความผิดปกติของหัวใจที่ทำให้มันมี pacemaker potential เนี่ยเร็วขึ้นนะครับผม การเกิดไอ้ slow current ตรงนี้ pacemaker potential phase สี่อะไรพวกนี้มันเกิดเร็วขึ้นได้ ซึ่งก็จะเกิดได้จากหลายอย่าง อาจจะเกิดจากตัว funny current เอง หรืออาจจะมีการเข้ามาของไอออนบวกภายในเซลล์ เช่นพวกแคลเซียมไอออนเป็นต้น หรือว่าโซเดียมไอออนนะก็จะทำให้อ่า automatic automaticity มันสูงขึ้น automaticity สูงขึ้นเราก็จะคุ้นๆว่ามันคล้ายๆกับการทำงานของ sympathetic นะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น tachycardia ชนิดไหนที่เราลองจินตนาการว่ามันหน้าตาเหมือนกับ sinus tachycardia นะครับผม ก็คือเป็น automaticity ที่เกิดขึ้นไม่มี reentry มาเกี่ยวข้องด้วย ชนิดนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถ terminate ด้วย adenosine ได้ เนื่องจาก adenosine แค่เหมือนกับใส่เบรกให้กับ sympathetic ชั่วคราวแค่สัก สิบ วินาทีเท่านั้นเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยกลไกที่ทำให้เกิด automaticity มันไม่ได้ถูกตัดทิ้งไป มันยังอยู่แค่ว่าเราเหมือนกับใส่เบรกมันชั่วคราว พอเบรกคลายปุ๊บครบ สิบ วินาทีมันก็จะกลับมาเร่งความเร็วเหมือนเดิมนะครับ ก็เช่น sinus tachycardia นะฮะเป็น automaticity Atrial tachycardia ชนิดที่เกิดจาก automaticity เพราะว่า atrial tachycardia ก็มีชนิดที่เป็น reentry ก็มีนะฮะชนิด automaticity ชนิด trigger ก็มีเหมือนกันอืมเพราะฉะนั้นมีแค่ชนิดที่เป็น automaticity เท่านั้น เช่นพวก focal เอ ที ทั้งหลายนะครับที่จะไม่สามารถ terminate ได้ อย่างมากก็คือช้าลงแล้วเร่งความเร็วกลับมาใหม่ แล้วก็ชนิดสุดท้ายก็คือเป็น automaticity tachycardia ที่เกิดขึ้นที่บริเวณ junctional นะก็คือ junctional ectopic tachycardia หรือ เจ็ต นั่นเองอืม สามชนิดนี้เนี่ยก็จะเป็นชนิดที่เราเห็นอยู่ในตารางตรงนี้นะครับว่ามันไม่ได้ตอบสนองแบบ terminate ไปแต่มันแค่ช้าลงชั่วคราวแล้วเร่งความเร็วกลับมาใหม่นั่นเอง อืม แล้วก็ประเภทที่ สี่ อันนี้จะหาได้ยากที่สุดแต่ว่าเราก็รู้จักไปนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ persisting atrial tachycardia with transient high grade เอ วี block หมายความว่า พอเราให้ Adenosine ไปแล้วเนี่ยอืม atrial rate มันยังเร็วเหมือนเดิม แต่ว่า ventricular rate มันช้าลง หรือว่ามี เอ วี block นะครับผม เนื่องจากว่าฤทธิ์ของตัว Adenosine เนี่ยมันจะทำให้การนำไฟฟ้าของ เอ วี node ช้าลงนะดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้ ventricular rate ของ atrial tachycardia บางชนิดมันช้าลง แต่ถ้าเกิดว่าอ่ามันเป็นตัวของ atrium เองแล้วมันไม่ได้ไปยุ่งกับ เอส เอ node เอ วี node เนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกตัดหายไปอยู่ดีนะครับ ตัวอย่างเช่น Atrial flutter Atrial flutter เนี่ยหรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่า macro reentrant นะฮะก็คือเป็น reentry วงใหญ่ จะต่างจากพวก reentry วงเล็ก ๆ หรือว่า AF นะครับผม macro reentrant atrial tachycardia เนี่ย atrial flutter มันเป็นการหมุนวนภายในหัวใจ เช่น atrial flutter ที่เราเจอได้บ่อยที่สุดก็คือเป็นการหมุนวนภายใน right atrium เนาะในพื้นที่ที่อยู่ระหว่างอ่า inferior vena cava นะฮะทางเข้ามาของ inferior vena cava แล้วก็ทางลงไปของ tricuspid valve ก็จะมีพื้นที่ตรงนี้อยู่ที่เราเรียกว่า cavotricuspid isthmus หรือ ซี ที ไอ นะฮะ cavotricuspid isthmus ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เหมือนกับเป็นมีฉนวนทางไฟฟ้าล้อมรอบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีไฟฟ้าวิ่งลงมาตรงนี้ก็จะทำให้เกิด reentry ได้ง่ายนะมันเป็นบริเวณที่ทำให้ไฟฟ้าเกิดการลัดวงจร เกิดการหมุนวนวงจรของตัวเองได้ง่ายขึ้น อันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าในเลคเชอร์ต่อๆไปนะครับเรื่อง atrial flutter ก็มีรายละเอียดเยอะพอสมควร อาจเอาเป็นว่ามันเป็นวงจรที่หมุนอยู่ภายใน atrium เป็นวงใหญ่ อาจจะหมุนแบบนี้ อาจจะหมุนโดยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับด้านบนเลยนะครับผมอาจจะหมุนแค่อยู่ภายในบริเวณ isthmus นี้อย่างเดียว อาจจะหมุนเป็น loop ด้านล่าง หรืออาจจะหมุนขึ้นไปเป็น loop ด้านบนหมุนตามเข็มทวนเข็มอะไรก็ตาม แต่ลักษณะของ atrial flutter เนี่ยก็คือมันเป็น reentry ก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ เอ วี node หรือว่า เอส เอ node เลยนะฮะไม่เกี่ยวข้องอะไร conduction system เลยเป็นวงใหญ่ที่อยู่ภายในนี้เอง ดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราให้ Adenosine ในนี้ไป เอ วี node เนี่ยการนำไฟฟ้าของมันจะช้าลง แต่ว่า atrium ตรงนี้มันจะวิ่งไปด้วยความเร็วเท่าเดิมนะฮะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะเห็นก็คือ จากเดิมที่เราเห็นแบบนี้เป็น flutter แล้วก็ rate แบบ two to one เช่นแบบอย่างนี้ปึ๊บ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 ขึ้นมาเป็น two to one conduction เวลาที่เราให้ Adenosine ไปเนี่ยอืม atrium มันก็จะเต้นด้วยความเร็วเท่าเดิมเนื่องจากว่า circuit มันไม่โดน terminate อะไรเลยนะครับผม atrium มันก็ยังเต้นเร็วเหมือนเดิม แต่ว่าเอ่อ ventricular rate มันจะไม่เร็วเท่าเดิม มันจะกลายเป็น สาม ต่อ หนึ่ง แบบนี้เป็นต้น สาม ต่อ หนึ่ง สี่ ต่อ หนึ่ง หรือบางครั้งมันมีฤทธิ์ที่ไม่แน่ไม่นอน มันอาจจะกลายเป็น variable conduction ก็คือเดี๋ยว สาม ต่อ หนึ่ง สี่ ต่อ หนึ่ง สอง ต่อ หนึ่ง สาม ต่อ หนึ่ง สี่ ต่อ หนึ่ง แบบนี้นะครับ มันจะช้าลงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ regular มันอาจจะ turn เป็น irregular ไป ซึ่งข้อดีของการใช้ Adenosine ใน atrial flutter เนี่ยก็คือมันทำให้เราเห็น flutter wave ได้ง่ายขึ้น บางครั้งเวลาที่มันเห็นเป็น two to one อย่างเงี้ยเนี่ยมันอาจจะหน้าตาคล้ายๆกับพวก Anvrt Avrt ได้ แต่พอเราให้ Adenosine ไปปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นลักษณะเห็น flutter wave มาชัดมากขึ้น เพราะว่า คิว อาร์ เอส complex มันน้อยลงด้วยนั่นเองจากการโดน AV block ไป แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่สามารถตัด atrial flutter ทิ้งได้ เวลาที่เจอมาเป็น flutter แบบนี้ การรักษาก็ส่วนใหญ่ก็ต้อง cardiovert หรือไม่ก็ต้องใช้ยาแบบพวก amiodarone ยาพวก anti arrhythmic นะฮะ มักจะไม่ค่อยคลายไปด้วย Adenosine เอง บางครั้งถ้าเราให้ Adenosine แล้วมันหายไปเอง มันเป็นแค่เหมือน transient state คือเป็นแค่ชั่วคราวแล้วมันหายไปได้ด้วยตัวมันเอง โดยไม่เกี่ยวกับ Adenosine เหมือนเหมือน AF อะนะฮะ เวลาก่อนที่เราจะให้หรือว่าเพิ่งให้ Cordarone ไปแป๊บหนึ่งแล้วมัน terminate เลย Cordarone ยังไม่ทันออกฤทธิ์บางครั้งมันก็มาจากแค่มันเป็น transient AF คือเป็น AF ชั่วคราวที่มามาไปไปเป็นแบบ paroxysmal แบบนั้น มันก็หายไปเองเหมือนกัน อืม ก็เนี่ยแหละนะฮะ มันเป็นกลไกของการที่เราใช้ Adenosine กับ regular narrow คิว อาร์ เอส tachycardia ซึ่งเราใช้ Adenosine ไม่ได้เพราะว่าเราคาดหวังให้มัน terminate ได้ทุกๆชนิดของ tachycardia แต่เราใช้เพราะว่ามัน safe เพราะว่า half life มันสั้นแค่ สิบ วินาที แต่ถึงอย่างนั้นมันก็มี side effect ของมันด้วยเหมือนกัน เช่นทำให้เกิดพวก bronchospasm ได้นะฮะ หรือว่าฤทธิ์ที่มันออกกับเส้นเลือดหัวใจก็อาจจะทำให้ มันมีอาการตามมาได้เหมือนกัน เพราะว่าเรายังไม่ได้พูดถึง เอ ทู receptor เนาะ Adenosine เนี่ย อีกตัวหนึ่งที่มันไปออกฤทธิ์ก็คือ เอ ทู receptor ซึ่งอยู่ที่พวก vascular smooth muscle cell มันจะทำให้แคลเซียมเข้าเซลล์มากขึ้นนะ มันจะตรงกันข้ามกับชนิด เอ วัน เอ วัน เนี่ยทำให้แคลเซียมเข้าเซลล์น้อยลง แต่ว่า เอ ทู ทำให้แคลเซียมเข้าเซลล์มากขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เส้นเลือดเนี่ยขยายได้มากขึ้น เพราะว่ามีแคลเซียมเข้ามาในเซลล์เยอะด้วยนั่นเองนะครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ย Adenosine ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้เส้นเลือดขยายออกนะความสำคัญของมันก็คือเช่นเวลาที่หัวใจได้รับความเสียหายเกิด ischemia พวกนี้ขึ้นเออภายในหัวใจจะเกิดการสร้าง Adenosine ของตัวมันเอง ก็จะเป็นหนึ่งใน metabolite ที่ช่วยทำให้เกิด vasodilation ได้ และอย่างหนึ่งที่เราใช้ Adenosine กันก็คือเวลาที่เราต้องการที่จะศึกษาเรื่องเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดหัวใจขยายขึ้น เช่น เวลาที่เราไปทดสอบพวก stress echo นะฮะคือให้ Adenosine ไปเพื่อให้เส้นเลือดหัวใจขยาย จะได้ดูว่าตรงไหนของกล้ามเนื้อหัวใจที่ได้รับเลือดเต็มที่ ตรงไหนที่ได้รับเลือดไม่เต็มที่ ก็คือดูผ่าน response ของ Adenosine ได้นะครับผมเป็นยาตัวหนึ่งที่เราสามารถนำมาใช้ทำให้เกิด coronary vasodilation ได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นมัน safe ในการให้ใน regular narrow Q R S tachycardia ถ้าเป็น irregular มันอาจจะไม่ safe นะครับผม irregular หรือ wide complex มันไม่ safe มันก็จะมีอยู่กรณีหนึ่งที่เราจะต้องรู้จักกัน กรณีนั้นก็คือ สิ่งที่เราที่เราเรียกว่า AF with Wolff นั่นเองนะครับผม ก็คือมี atrial fibrillation นะครับผม เป็น irregularly irregular แล้วก็มี Wolff parkinson white ด้วย ก็คือมี accessory pathway ที่ทำให้มันมีคลื่นลงมาทางอื่นนอกจาก AV node ก็จะทำให้มันโผล่มาเป็น wide complex tachycardia นะครับผมที่ irregularly irregular แต่ว่าจะแตกต่างจาก polymorphic V T ตรงที่ polymorphic V T พวก torsade อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย rate มันจะค่อนข้างคงที่ แต่ว่าถ้าเป็นชนิดนี้ก็จะไม่คงที่เลยนะครับผม ถ้าเป็น AF with Wolff rate มันก็จะไม่คงที่เป็นตัวใหญ่ๆ หน้าตาเหมือนเหมือนกันนะฮะ อืมซึ่งถ้าเราเห็นแบบนี้เนี่ย ห้ามให้ Adenosine ห้ามให้ amiodarone ห้ามให้ beta blocker ห้ามให้ calcium channel blocker ห้ามให้อะไรก็ตามที่จะไปบล็อก AV node เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราให้ยาที่ไปบล็อก AV node เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสัญญาณไฟฟ้าทั้งหมดจะไปวิ่งลงทาง accessory pathway นะฮะอืมก่อนหน้านี้ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เป็น AF with Wolff ปกติสัญญาณมันเกิดมาจากข้างบนเนาะเกิดมาจากความวนของ AF เยอะๆ ซึ่งมันมีทางลง สอง ทางก็คือลงผ่าน AV node แล้วก็ลงผ่าน accessory pathway พวกแบบไอ้ bundle of Kent หรืออะไรอย่างงี้ก็ตามนะฮะอืมเวลาที่มันลงมาเนี่ยมันมีทางลงได้ สอง ทาง ซึ่งทางไหนที่เร็วกว่าก็คือ accessory pathway เนื่องจากว่า AV node มันมีคุณสมบัติในการจำกัดความเร็วนะครับ มันจะทำให้ความเร็วที่ลงมาที่ ventricle เนี่ยมันไม่เกินประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ครั้งต่อนาที ในขณะที่ตัว accessory pathway ตัวนี้มันไม่มี มันสามารถเร่งความเร็วขึ้นไปที่ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ได้เลยนะครับผม โดยปกติถ้ามันถ้ามันลง สอง ทางด้วยกันได้เนี่ยมันก็ยังพอประคองไปได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปตัดทางลง AV node มันนะฮะอย่าลืมว่าพวก Adenosine หรือว่า beta blocker อะไรก็ตาม มันส่งผลกระทบต่อเฉพาะ conduction system ที่เป็น original ของหัวใจ ก็คือ SA node AV node bundle of His พวกนี้เท่านั้น แต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับ accessory pathway ดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้ไฟฟ้ามันไม่มาลงที่ AV node แต่ไปลงทาง accessory pathway เต็มๆแทน เพราะฉะนั้นคราวนี้ตัวคุม rate มันก็ไม่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็สามารถเร่งความเร็วเป็น สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ได้นะฮะ มันอาจจะกลายเป็น tachycardia ที่เร็วมากๆ หรือถ้าในกรณีที่เลวร้ายที่สุดคือมันเร็วจนถึงขั้นที่ degenerate กลายเป็น VF ไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยแหละก็คือเป็นสาเหตุที่เราบอกว่าเราห้ามบล็อก AV node ในคนที่เป็น AF with Wolff เด็ดขาดนะครับผม ถ้าเห็นหน้าตาเป็น wide complex irregular มาแบบนี้ เราไม่ควรให้ Adenosine นะ ควรพาไป cardiovert เลย เป็นทางรักษาที่ safe ที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น wide complex tachycardia ชนิดที่เป็น regular เหรอสามารถให้ Adenosine ได้ไหมนะครับผม สมมติว่าเป็น wide complex tachycardia ที่ regular เนาะเวลาที่เราเคยได้ยินคำว่ามันเป็น wide complex tach เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็น V T นั่นแหละ แต่ก็จะมีบางชนิดที่ว่าเป็นเป็น Svt นะ แต่ว่ามันมี bundle branch block มี aberrancy นะครับผม อืมซึ่งถ้ามันเป็นฝั่ง Svt with bundle branch block Emergency เนี่ย การให้ Adenosine ไปอาจจะตัดออกได้นะมันอาจจะตัดออกได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ VT เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ตอบสนอง ยกเว้นบางชนิดที่เราเรียกว่าเป็น Adenosine responsive VT นะฮะ คือเราไม่ได้บอกว่า VT มันไม่ตอบสนองต่อ Adenosine แค่เราบอกว่ามันไม่ใช่ตัวรักษาหลัก เพราะมันมี VT ส่วนน้อยมากๆที่ตอบสนองต่อ Adenosine นะฮะ แต่มันก็มีอยู่จริงๆ ส่วนใหญ่เจอในคนอายุน้อย Adenosine responsive VT อืมพวกนี้เจอในคนอายุน้อยนะ แต่ถ้ามันเป็น VT ชนิดอื่นเช่นพวก scar VT เกิดจากคนที่เคยเป็น MI อยู่เดิมพวกนี้เนี่ยให้ Adenosine ไปเท่าไหร่มันก็ไม่ convert นะครับผมไม่หายไปหรอก จากนั้นในคนที่เป็น wide complex irregular เอ้ย regular เนี่ยนะฮะ ถ้ามันเป็น regular wide complex tachycardia ก็สามารถให้ Adenosine ได้ อย่างน้อยก็ลองดีกว่านะ มันอยู่แค่ สิบ วินาทีไม่มีอะไรจะเสีย มันก็สามารถที่จะ convert ได้นะครับผม ถ้ามันทำงานไม่ได้แล้วมันก็เข้าข่ายว่าน่าจะเป็น VT แล้วเราก็รักษาตามแนวทาง VT หรือว่ามานั่งอ่าน EKG แบบละเอียดอีกทีหนึ่งก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น wide complex ที่ irregular อันนี้เนี่ยต้องระวังให้มากๆนะฮะ และส่วนใหญ่ก็คือไม่แนะนำให้ให้ด้วย เนื่องจากว่า wide complex ที่เป็น irregular เนี่ย ต่อให้เป็นพวก polymorphic VT เองก็ตาม มันก็ไม่ตอบสนองต่อ Adenosine นะ ถ้าเป็น AF with Wolff ก็คือชิบหายกันหมดนะครับ ดังนั้นแล้วก็ควรจะต้องให้ตาม indication ของมันนะ มันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมเราถึงกำหนด indication ไว้ว่าหลักๆ เราใช้ใน regular narrow complex เนื่องจากว่าอะไรที่มัน irregular มันมักจะไม่ตอบสนองนะครับผม เพราะอะไรที่มัน irregular มันมักจะไปเกี่ยวข้องกับการเป็นพวก micro reentry ขนาดเล็กๆ ที่มันไม่ได้มายุ่งกับ SA node AV node เช่นพวก AF หรือ MAT เป็นต้นนะครับ อืม ก็โดยสรุปนะฮะทั้งหมดนี้ที่เราเล่ากันไปก็คือ response ของหัวใจต่อ Adenosine เนี่ยมีหลายแบบนะครับผมแบบที่ terminate ไปเลย แบบที่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย แบบที่ช้าลงไปสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาเร่งความเร็วใหม่ แล้วก็สุดท้ายก็คือมีการ AV block นะครับผม ventricular rate ช้าลงต่อ atrial rate เนี่ยเท่าเท่าเดิมนะมันก็จะเกี่ยวข้องกับว่าเนื้อแท้ของมันแล้วเนี่ยเออโดย pathophysiology ของมันแล้วตัว arrhythmia ชนิดนี้มันเกิดที่ไหน มันเป็นกลไกแบบไหน reentry หรือว่าเป็นประเภทอ่า trigger response หรือว่าเป็นประเภท autonomic นะครับผม ถ้าเป็นประเภท reentry ก็ต้องมายุ่งเกี่ยวกับ SA node หรือ AV node เป็นส่วนหนึ่งของวงจรได้ด้วยถึงจะสามารถตัดได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มี SA node AV node เป็นส่วนหนึ่งของวงจร เช่นเป็น atrial flutter อย่างนี้เนี่ย มันก็ไม่สามารถ terminate ได้ แค่มันทำให้เกิด AV block ทำให้เราสามารถเห็น flutter wave ได้ชัดขึ้นเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าเป็นกลไก automaticity อ่า Adenosine ก็ไม่สามารถที่จะ terminate tachycardia ได้ทำได้แค่ช้าลงเหยียบเบรกชั่วคราว แล้วพอหมดฤทธิ์ก็กลับมาเร่งความเร็วเหมือนเดิมนะครับผม สุดท้ายก็คือระวังความปลอดภัยในการใช้ในคนที่เป็น wide complex tachycardia โดยเฉพาะเป็น wide complex irregular ที่มีโอกาสที่จะเป็น AF with Wolff ได้ด้วยนะครับผม ก็คงประมาณนี้สำหรับหัวข้อกระตุกจิตกระชากใจของเรานะครับผม คืนนี้ก็ <laughs> เวนค่อนข้างเยินมากขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าเขียนหรือพูดแบบผิดๆถูกๆนิดนึงนะครับผม แล้วเราเจอกันในครั้งต่อไปขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ